ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ เป็น อี พี ที่สองของ ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินนะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ มาพบกันที่ ไอ อาร์ อี พี ที่สองนะคะ อี พี ที่สอง รายการแรก จะเป็น อ่า อันนี้จะเป็น พระเนื้อดิน ของหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่ สามร้อย พร้อมส่งนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อดินของหลวงพ่อเงินนะคะ ของวัดบางคลานนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามทักมาได้นะคะ อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไป จะเป็นพระโบราณ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะ น่าจะเป็นทาง ใต้นะคะ จะ น้องจะได้มาแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบถากลวดโบราณ อันนี้สวยสมบูรณ์นะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่ สามร้อย พร้อมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามมาได้นะคะ รายการต่อไป จะเป็น เนื้อชินนะคะ อันนี้น้องไม่ทราบว่าเป็นพระ ที่ไหนนะคะ เราเห็นเก่าสวย มีคราบกุคราบดิน สวย เราไม่ทราบที่จริงๆนะคะ เผื่อพี่ๆสนใจ พี่ๆท่านใดสนใจ ชอบ ทักมาได้นะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่ สามร้อย พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ รายการต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเนื้อชีนีเหมือนกันค่ะ น้องก็ไม่ทราบที่เหมือนกัน เพราะว่าน้องไม่ค่อยรู้เรื่องพระเลย น้องเอาแค่ ชอบถูกใจและขายได้ อันนี้ มี มันจะมีคราบกุคราบขี้เบ้า เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆ ถ้ารูปไม่ชัดอะไรยังไงทักหาน้องได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อชิ้นค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นฤาษีหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อเขียวอมเหลือง ถือดอกบัว จะมียันอยู่ใต้ฐานนะคะ อันนี้องค์นี้น้องเปิดไว้ที่ สามร้อย พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดอะไรยังไง ทักบอกน้องได้นะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้ดูต่างหากนะคะ อันนี้ สามร้อย พร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นของวัดท้ายน้ำนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ มองไม่ค่อยถนัด น้องไม่ค่อยรู้เรื่องพระนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ ทักสอบถามได้นะคะ สามร้อยพร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ อันนี้จะเป็นพระทางใต้นะคะ เนื้อเก่ามากค่ะ น้องไม่ทราบที่ว่าเป็นพระทางไหนนะคะ เผื่อพี่ๆสนใจ น้องเอามาก็เป็นเพราะความแปลก ชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะ น้องก็ไม่ทราบที่อีกเหมือนกันอันนี้ ได้มาเหมาเหมามาค่ะ ไม่รู้พี่ๆท่านใดชอบเหมือนน้องหรือเปล่า แต่น้องก็ชอบความแปลก เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจชอบ น้องเปิดไว้ที่สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพระโบราณนะคะ เป็นพระทางใต้ค่ะ วันนี้น้องส่วนใหญ่จะได้พระพิมพ์โบราณมาทางนั้นเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจชอบ อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นนางกวักนะคะ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นนางกวักของปู่อิ่มหรือเปล่า ถ้าน้องพูดผิดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพิมพ์โบราณนะคะ อันนี้เนื้อเขียวปึ๊กเลยนะคะ เขียวเก่ามากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระโบราณเหมือนกันค่ะ วันนี้น้องได้พระโบราณมาเยอะเลยนะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ สอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ หรือแอดไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นสมเด็จเจ็ดชั้นหรือเก้าชั้นนะคะ เพราะไม่รู้เลยเรื่องพระเรื่องสมเด็จ น้องเอาแค่ชอบนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะคะ อันนี้ขอบข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอานับกันตรงไหนก็ไม่รู้ อันนี้จะน่าจะเจ็ดชั้นไหมคะ น้องก็ไม่ทราบที่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรอะไรยังไงนะคะ พูดผิดไปถ้าพูดผิดน้องพูดผิดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นเนื้อดิน อันนี้น้องไม่ทราบว่าจะเป็นพระแถวกำแพงหรือเปล่านะคะ น้องเห็นว่าดินเก่ามาก อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยค่ะ สามร้อยพร้อมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพิมพ์มเหสวน อันนี้เป็นเนื้อชินนะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพระใส อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ อันนี้สภาพเดิมเลยนะคะ สภาพ หิ้งเดิมเลยค่ะ รายการต่อไป อันนี้พระปิดตา ปิดตานี้น้องไม่ทราบที่นะคะ น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ เผื่อพี่ท่านใดสนใจทักสอบถามมาได้นะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพระโบราณนะคะ อันนี้ น้องไม่ทราบที่เลยค่ะ บอกตรงๆ ชอบความแปลกอีกเหมือนกัน เห็นเก่าสวย โอเค น้องก็เช่ามาตามที่แบบไม่รู้เลย มาหาที่มาก็หาไม่เจอ แต่เป็นพระที่เก่าสวยมากค่ะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ อันนี้ลดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้สามร้อยพร้อมส่งเลยค่ะ ทักพี่ๆสนพี่ๆท่านใดสนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ รายการต่อไป อันนี้น้องเปิดไว้ที่ สามร้อยนะคะ น้องได้มาเลี่ยมสภาพแบบนี้เลยค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งค่ะ พระชัยวัฒน์ห้าเหลี่ยมหรือเปล่า ถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะ น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็น รูปหล่อไอ้พระเหรียญหล่อโบราณนะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ รายการต่อไป อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะคะ น้องไม่แน่ว่าเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นชัยวัฒน์อีกเหมือนกันหรือเปล่า เพราะอันนี้จะเป็นองค์เล็กนะคะ หน้ามองไม่ชัดเลย อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไปจะเป็นจอบเล็ก หลวงพ่อเงิน แบบสองหน้านะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณ น้องได้มาสภาพแบบนี้เลยค่ะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินหน้านกฮูกนะคะ อาจารย์เขาเรียกอาจารย์แจ้หรือเปล่าน้องก็ไม่รู้ อันนี้ถ้าน้องพูดผิดหรือจำผิด น้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้เนื้อเขียวอมเหลือง น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะคะ หน้าท่านจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนื้อโลหะเก่ามากค่ะ เนื้อเขียวอมเหลือง อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง หรือแอดไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง มาได้นะคะ อันนี้รายการต่อไปจะเป็นสมเด็จนะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อย อันนี้น้องไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นพิมพ์อะไร เผื่อพี่ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งค่ะ รูปไหนไม่ชัดทักมาหาน้องได้นะคะ หรือต้องการรูปเพิ่มยังไงทัก ไอ ดี ไลน์มาเลยนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นปิดตา จะเป็นไม้นะคะ น้องไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหน น้องได้มาสภาพแบบนี้เลยค่ะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อย อันนี้สามร้อยพร้อมส่งเลยนะคะ รายการต่อไป อ่า อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ จะเป็นสอง สองด้านกับสองหน้าค่ะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ น่าจะท่านจะสึกหน่อย ไม่ค่อย อันนี้สภาพใช้มาเลยค่ะ เนื้อเขียวอมเหลือง เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามได้นะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นท่ามะไฟ จะเป็นพิมพ์กลางนะคะ อันนี้น่าจะหนักแค่หนักบาทห้าสิบหรือยังไงน้องไม่ค่อยทราบที่นะคะ เพราะน้องเคยได้องค์ใหญ่องค์เล็ก มันจะมีมีอยู่สามขนาดนะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดดูให้ชอบ แล้วค่อยเช่าซื้อกันได้นะคะ สนใจองค์ไหนทักหาน้องได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงปู่บุญ เนื้อเขียวอมเหลืองนะคะ น้องได้มาสภาพแบบนี้นะคะ อันนี้พิมพ์นี้น้องได้มาไม่มีรอยจานนะคะ น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ อันนี้ปีสองสี่เจ็ดห้า สองสี่เจ็ดห้าและสองสี่เจ็ดแปด น้องก็ตามไม่ค่อยจะดี อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นสิงห์ สิงห์หลวงพ่อเฮง อันนี้นะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่สามร้อยพร้อมส่งนะคะ สิงห์หลวงพ่อเฮง รายการต่อไป อันนี้จะเป็นเนื้อดิน เป็นหลวงพ่อลี อันนี้เป็น เป็นพระเนื้อดินนะคะ หลวงพ่อลีน้องเปิดไปที่สามร้อยค่ะ สามร้อยพร้อมส่งนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมทักหาน้องที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง หรือจะทักมาที่ที่ หรือจะทักมาที่เฟซของหลวงพ่อเงินก็ได้ ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินก็ได้นะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นกระตุด น้องไม่ทราบที่นะคะว่าเป็นของหลวงพ่ออะไร อันนี้นะคะ สภาพเก็บดีมากเลยค่ะเจ้าของ อันนี้น้องเปิดไปที่สามร้อยนะคะ สามร้อยพร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นนางพญา อันนี้นางพญา อันนี้น่าจะเป็นแข้งตรงใช่ไหมคะ น้องก็ไม่ค่อยจะนี่คอยจะลืมพิมพ์อยู่เรื่อยเลย อันนี้เป็นเนื้อดินนะคะ จะมีแร่มีมะขาม อันนี้ เนี่ยนะคะ เนื้อเก่าสวยมากค่ะ อ่า ถ้าพี่ท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ น้องเปิดไว้ สามร้อย พร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นนางพญา เขาโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเก่าสวยมากนะคะ จะเป็นเนื้อดินของกำแพง พี่ๆท่านใดสนใจทักมาสอบถามน้องได้นะคะ หรือทักหรือจะโทรมาคุยก็ได้นะคะ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง ค่ะ อันนี้นะคะ นางพญา ต่อไป อันนี้องค์สุดท้ายนะคะ อันนี้นางพญาอกนุ่น อันนี้ นี่ค่ะ นางพญาอกนูน เนื้อดินเก่าสวยมากนะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่ สามร้อย พร้อมส่งนะคะ จ้า อันนี้น้องขอฝาก สุดท้ายนี้น้องขอฝาก ไอ พี ที่สอง ของลูกสาวศิษย์ของหลวงพ่อเงินด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาที่ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน หรือเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง ได้นะคะ น้องขอจบแอป E น้องขอจบ เอ พี อี พี ที่สอง เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ